ปวดหลังย่างดู
ปวดหลังเหมือนกัน
แม่ง เหนียวแท้ มาแล้วครับ ตัวแรกของวันครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
เนื่องจากกูรู้ว่ามันคืออะไรนี่
กองมันนี่
บ่ เอาลงเอาลง เอาเอง ได้ปะ
เป็นปลาตะเพียน
เออ ปลามันกินขนมปัง ขนมปังต้องแบบนี้เห็นปลากิน ขนมปังมันกินได้เลย
ก็เอาไปตั้งหน่อย เอาไปใส่ปลาขาวเลย ต่อเลย ครับ มันหู้ครับ หู้ห่าง เอาจริงๆ อย่างพ่อลูกเหรอ เดี๋ยวผมป่าเอาพ่อลูกดีนะ
โอ้โห มาแล้วตัวแรก ไม้แรกก็จัดเลย ไหวบ้างเนี่ย แต้มแรกหน่อย คือว่าก่อนเนี่ย
แต้มแรกนะ โอ้ เหยียบ เกือบเหยียบปลายคันเขา
ครับผมแต้มแรกมาแล้ว9 ขีดครับตัวนี้สวยๆเลยครับผม โอ้มาอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับติดๆเลยกันเลยครับผม ลืมตั้งถ่ายเมื่อกี้โอ้ย ตอนรุ่นหัวนี่ปะ รุ่นของไอแดงหัวนี่
วันเสาร์
7 ขีด สองครับ ตัวสอง
บ่ใหญ่ครับปลาเต้า ประมาณ7 ขีด 6-7 ขีด อย่ามีหนวดนี่มันปลาเขา เอาอีกลักษณะเน็บลึกๆ เน็บลึกๆไม่เกาะถึง
อ่ะแต้มสองครับผม ตัวเท่ากันเลยครับผม ไปกันต่อวันนี้
ตัวแรกง่ายกว่าอยู่แข่งแข่งเอาเลย
เอาผมมาอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวนี้น่าจะโลกว่าครับผม สวย ไปกันต่อครับ อ่ะ เอา โอ้ มีหลักฐานเลยนี่ <laughs> โปรแซนไปปลาแล้วครับ กดกองปื้มลุ้นเลยเหรอว่างั้นเหรอ อ่ะเมื่อกี้นอนหลับนะครับผม ปลาดึงเบ็ดนะครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับผมจากหลุดไป2ตัวนะครับ โปรแซนหลุดตัวหนึ่งผมทำหลุดตัวหนึ่งนะครับผมหลุดติดกันเลยนะครับ เอาได้ขึ้นมาแล้วครับอีกตัวครับผม นี่มันแล้ว แต้มที่4ของเรา มันจะใช้โลอยู่ครับตัวนี้ สวยงาม ปัวแสนเป็นไงครับมื่อนี้
อ๋อ
เหงา <laughs> เงียบคักมื่อนี้โอ้คนลงเขาลงเหยื่อเยอะนะครับผม ปลาน่าจะดีดออกไกลนิดนึง
มีพี่น้องคนมาหลาย
มันตื่นครับ อ่ะไปกันต่อครับผม โอ้กดแล้วกดแล้ว
ไม่เหงาหรอก
กดแล้ว
สายหวานอ่ะ
บ่อมันตามตัวนี้ครับไปว่าได้
มันซับว่าเขาอ่ะ
สับปลาปันสับปลายี่ซกไหมดีดับเบิลโดดซับผมค้าใหม่ข้างหลังคือสิ <laughs> นี่
เอาไฟไว้ ไฟเอาผูกแขนใช่ไหม
อีฝ่ายมาผูกแขนมาแล้วเอาแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวกันเดี๋ยวตักก่อน เอาที่ตักก่อน
เนียนเหรอวะตัวนี้
พี่มันพันพี่ พันพี่
สับตึกใส่บูเนียนๆไว้สิ
ไปพุ่น
ไปพุ่นเตี๋ย
เขาแม่งเขาสองขวาเลยดินี่
อาซีเมียน
เขาสองขวาวะ ขีบท้องแท้เลยอะขวาหนึ่งอะ เกิดไปยังกันนะ
ปัดแห้งหมดดิ
มันจังมั่นใจ
เราผม
สองคอแล้วยังปลอดภัยดิ
ว่าผมบัดเนี้ยงแล้วมันยังไปอยู่ไหมครับมันยังหลุดไหม
ถึงมิลหรือมั้ง
สมัครอยู่นี่เห็นนี่บ่เคยถึกมินครับเต็มปากซื้อตัวครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วเอา แต่ว่ากินอะไรจะก็เหยื่อในปากครับตัวที่หลุด ไปสองตัว
หานกบาดนกมาม่าเลยนกเอ้ย คือคีบท้องเนี้ย
เจือดอ่ะ
เออเจอไปคางเดียวเมียเบิ้งนี่เหรอ
ยังไงมาให้ มาต้องแซว
ไปหาหนุกเลยว่ะ
ตักให้ได้เด้อ <laughs> ตักให้แน่ไม่ขอพูดละ
เจอไปปันเรือไปว่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาซับแล้วซับแล้ว
ไปสวนได้ละ นี่ไปแล้วหนุก
สับเอาเลยนั่นไปแล้วนั่นขอแล้วขอแล้ว เสียแล้วนั่นเสียแล้ว
มันจะออก
อย่าสับแล้วนั่นเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้ยอย่ามาบ้องหัวเถอะ
ตามที่เดินน้ำ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตามเลย เกิดไปคือบางนี่ไง ไปมากไปมาก ถึงคว้างเลยแท้เลยล่ะ
เฮ้ยหมอค้างดำ ปลาดินค้างดำไหม
ถึงสองขวา
โอ้
เนี่ยครับศูนย์มันไงแล้วหนึ่งเกาะข้าง
ได้ปะ ออกแล้ว มันเจิดมันเจิด นี่แหละ
โอ้ยป่ามาพ่อโลกเนาะ
เอ้า
ป่าบ่ถึกป่าบ่เข้าปากตีน
ปลานิลคางดำครับ
ฮะ
ฮะ
ป่าบ่เข้าปากเลยนะ
เข้าปากกันดี
ไอโอตีหามึงเลย
เข้าปากถูกต้องอยู่โอ้เบาไหม
โอ้เนี่ยมันมาขวางเนี่ย เจิดวิบวิบวิบเนี่ย เจอมึงจือวะ ซับ ซับป่าซองจังหวะ
ตัวนี้มาสายๆเลยครับโปรแสน เออ ไม่เอานะ
โอ้ยเฝ้าปล่อยบ่ถือหานหาไปบ่
เนี่ยมาอีกแล้ว
เข้าขีด
โอ้ยอย่าว่าเกาขี้เถอะ
โอ้เรียนเป็นเลย
ไปสร้างมี
นั่นทางนี้
แต่สั่งมีเดียว
เข้าขีด
ผมว่าโล่ว่ะ
เข้าขีด
โล โลนึงโลพอดีเลยเนี่ย
ผมว่าโล่ว่ะ
ขีดเก้าขีด
ตัวสวยๆไปกันต่อครับ
สวยๆเลย
หลับเพิ่งตื่นครับจัดอีกแล้วครับผม โอ้ยผมนอนหลับ ป้าหางมากผมยังเงียบไปเลย
คือเราดิตัดก่อน
ของอีกแล้ว ซับคักซับเนี่ยนะอะไรขึ้นได้ <laughs> ซับเบ็ดเลย โอ้มึงนี่ก็สร้างได้เนี่ยไอ้ ขามาพี่บ่ได้บ่
โอ้เสียงแน่นอนกันนะวะ ตั้งหลับ
กินใช่
ไม่ขึ้น เข้าปาก
สปาก็จังเก็บกดไหม <laughs> เอาละมาเร็วไปสักไหล หัวเขียว โอ้ย ตัวนี้ของแต่หัวเขียวเลย
ซื้อเฮียเนี่ยจะ50 บาท เปิดที่คิดเองดอก ตัวที่หา
ครับ
โบโบเลยปะ ตัวนี้ไหม
ตัวนี้
โล 9 ตัวโล8โล9ตัวนี้
ยวดเลย
สุดยอดดีๆว่ะ
โอ้ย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 ออกจากแดดเนี่ย
เงี้ยยังเงี้ยยัง เงี้ยยัง
เตรียมปลาดับครับผม
กินปลาดับนี่
แจ๋วไปกันต่อครับผม มาแล้วครับ โบโบเลยครับ ตัวนี้น่าจะประมาณโล7โล8ครับผม แต้มที่6ของเราแล้วครับแต้มรวม8นะครับผม ไปกันต่อ เมื่อไหร่มันดึงได้ลงเลยติไม่ได้ยินเสียงกันสิเราอะ
อ๋อมันก็ย้อนปอกมัน
อยากบอกดูครับผมตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงครับ ทำปลาหลุดไป8ตัวแล้วนะครับผม จะเป็นอะไร
แปดตัวนี่มันก็
8ตัวอะครึ่งตัวครึ่งอะ
เริ่มพ่อเริ่มรุดหอดแปดตัว
ปลามีแต่ไซโลทำหลุดมีแต่ตัวใหญ่ อ่ะเดี๋ยวไปตักก่อนครับผม ปลดล็อกแล้ว
บ่ถึงโล
ตัวที่9ไม่หลุด <laughs> จากที่หลุดไป8ตัวกินใส่ล่ะ
เอาขอบปากพุ่นน่ะขนาดวัดซ้ำนี้ยังฝังแค่เนี้ยเอา เบิ่งเนี่ยฝังแค่เนี้ย
โอ้ปลากิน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 เรื่องนี้ปลากินเรื่องนี้
ย่ำย่ำย่ำ
โอ้ปลาโย <laughs> เอา โอ้มาโซ่ป่าเลยเหรอ
ไม่ได้โซ่แล้ว
<laughs> เปล่าปลากำลังกินนะครับผม ที่เก็บแต้มครับ มาอีกแล้วครับผม
โต๊ะ
ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
เต็ม
ดื้อ
เป็นเส้นตัวดี กระตายเป็น ไอตอนที่ ตอดให้ผมดูที่เกมที่ เอาเปล่านั่นตีเนี่ย
วัดเมื่อกี้โปรแสนเลยดึงคันพุ่งวัดไม่โดน สับมาเลย อี กำลังปวดอูอยู่ ปูโบหลอดยากสวย มาอีกแล้วครับต่อเนื่องครับ กินไปเมื่อกี้ไม่ถึง3 นาทีครับมาอีกแล้ว
เนี่ยครับสองรอบมันต้องสิ
เขาถูกต้อง ว่ามันปลานางเหนียว เนี่ย
ปั่นได้ทองอันเลยดิน
<laughs> เนี่ย เห็ดไปทัวร์อะไรมา
ปั่นได้ทั้งสองอันเลย
เนาะ สวยงามนี้เธอเห็นปกคลิปได้เนี่ยโอ้สวยๆครับ
โอ้ยว่าได้ใช้เสีย
ไปตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับฝนมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับวันนี้ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม หลุดไป8หางนะครับ นู่น คนเห็นหลุดจุพุ่น <laughs> อยากข่มหนามาแล้ว
รุดแปดวะ
<laughs> โอ้ใจเดี๋ยวไปดูผลงานครับผม
ไป เอาขึ้นมาแล้วฝนตก
เดี๋ยวดูผลงานกันครับ
เอาอันนี้เอาไปไว้เงา อันนี้ผมไม่ได้เอาไป
เอาไปน้ำห้องอยู่แล้ว
เราต้องเอาปลามากองไว้ใส่ หยิบเอาก็ได้หรอวะปลา
เนี่ย พูดอ่ะ โอ้ยจะดินแห้งลาย
ไล่ปลาไล่ปลาขึ้น จังบ่ซ้ำอ้าว
ได้ไปดูข้างบนครับ โอ้ตัวนั้นไหม ประมาณ2
ไม่ไหวเลย
ไปดูข้างบนครับผมขึ้นมาแล้วครับ ปลาก็5
9 10 11 12 13ตัว
10 13 13ตัวครับผมโอ้ดูโบโบมีแต่โบโบครับ
เป็นบอกเขายังบอกว่าปลาเกิน
มีแต่โบโบเลยครับ
2 13ตัว
วันนี้สวยครับผมฝากไว้ด้วยนะครับอย่านะเจมปลาดับนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ